ตัวใหญ่จริงอะ
เข้ามายัง
ฮะ ชะดี
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ยลูกถ่าย
ใคร
มานี่มานี่ ปล่อยปล่อยปล่อย
เริ่มเลย
โอ้มันกินแบบคำใหญ่ด้วยเพราะมันตัวใหญ่ แต่ปลาชะโดไม่เอา
เฮ้ย อุ้ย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 
ระวังระวังคันเบ็ดห่างนะ อุ้ย ตัวใหญ่จริงอะ วันนี้เราได้ปลาตัวใหญ่สองตัวแน่ตัวใหญ่อยู่ใต้เรือพวกวัดใต้ตูดพวกวัดอ่ะ ตัวใหญ่อยู่ใต้ตูดพวกวัดน่ะ
อุ้ย
น่าจะได้ปลาตัวใหญ่สองตัวนะ เรามองบนไปบนฟ้าดีกว่า เอาให้ตก ไป ดูดิ มีอะไร มีอะไรให้กินไหม ให้ผมช่วยไหม
ไม่ต้องเลยโชกุนนั่งดูเฉย
สู้ สู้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 ไว้ใจสู้สู้
โอ้ย
ใหญ่จริงด้วย โอ้โหตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง โอ้ได้สองตัวแล้วเหรอ
แจ่มมากเลย
ไม่เจ็บมาก
แจ่มสุด
ไม่เจ็บสุดๆ
ๆก็มาซ้อม <laughs> ซ้อมมือซ้อมมือ โอเค โอเคครับมาแล้วท่าจีนเพื่อนๆสนุกกันอีกแล้ว
ไม่ได้ซ้อมมือหรอก ไม่ได้ซ้อมมือซ้อมมือจริง
โอเค
โอเค บ๊ายบายแล้ว โอเค
โอ้ย โอ้โห